ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา พรหาฉัตตชาดก ชาดกว่าด้วย เอาของน้อยแลกของมาก เช้าวันหนึ่ง ณ พระวิหารเชตวัน พระศาสดาทรงนั่งบนธรรมาสน์ ที่พระองค์ทรงประทับเป็นประจำ เช้าวันหนึ่งคณะภิกษุสงฆ์มารวมตัวกัน เพื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ภิกษุเอ๋ย วันนี้เรามีเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง เมื่อหลายปีก่อนมีภิกษุรูปหนึ่งได้โกหกกับเพื่อนของตน แต่เมื่อผ่านไปไม่นาน เพื่อนของภิกษุรูปนั้นได้รับรู้ความจริง เลยนำเรื่องนี้มาปรึกษาเราตถาคต จากนั้นพระองค์จึงนำเรื่องมาเล่าให้เหล่าสาวกได้รับฟัง ในอดีตกาล ช่วงสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี มีอำมาตย์ท่านหนึ่งทำหน้าที่ ผู้สอนอรรถและธรรมะ แก่พระเจ้าพาราณสี วันหนึ่งกษัตริย์เมืองพาราณสี ทรงยกทัพเข้าประชิดเมืองสาวัตถี อย่างลับๆ ส่งผลให้เมืองผู้เคราะห์ร้ายไม่อาจต้านทานได้ และพ่ายให้กับเมืองพาราณสีในที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อน พระองค์แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้น พระราชาเมืองสาวัตถีที่ตอนนี้กำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ ในห้องท้องพระโรง ท่านอำมาตย์และองค์กษัตริย์หยุดชะงัก เจ้ามีอะไร มีกองทัพขนาดใหญ่ยกเข้ามาประชิดเมืองพะยะค่ะ พระราชาที่ตอนนี้กำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ถึงกับยืนขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เจ้าพูดจริงหรือ แล้วกองทัพนั้นใหญ่มากไหม ใหญ่พะยะค่ะ น่าจะประมาณ หมื่นคนได้ เมื่อทหารเอ่ยจบ ความเงียบเข้าครอบคลุมท้องพระโรงอีกครั้ง ใบหน้าที่สง่างามน่าเกรงขาม กลับซีดเผือดอย่างเห็นได้ชัด ขอบใจเจ้ามาก ไปได้แล้ว ครั้นเมื่อทหารนายนั้นเดินออกจากไป พระองค์ทรุดนั่งกับบัลลังก์ตามเดิม ก่อนหันมาทางบริวารข้างกาย ท่านอำมาตย์ ศึกครั้งนี้ข้าคงจะแพ้เสียแล้ว กำลังทหารของเรานั้นมีเพียงหลักพันเท่านั้น ถ้าปะทะจริงๆ สาวัตถีคงจะไม่รอด แล้วพระองค์จะทำเช่นใดต่อ ข้าคงต้องสู้อย่างสุดกำลัง ถึงแม้เราจะแพ้ แต่อย่างน้อยถ้าปกป้องลูกชายและชาวเมืองแห่งนี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อการสนทนาทั้งสองจบลง พระราชาจึงเดินออกจากท้องพระโรง ก่อนเดินตรงไปยังห้องของลูกชายของตน ประตูไม้ที่ถูกสลักด้วยลวดลายต่างๆ อย่างงดงามจะถูกเปิดออก ฉัตตกุมารยืนมองพ่อของตนนิ่ง ซึ่งตอนนี้มีหน้าตาที่เศร้าหมอง ไม่สดใสเหมือนแต่ก่อน ท่านพ่อ เป็นอะไรทำไมถึงมีหน้าตาที่เศร้าสร้อยเช่นนี้ ไม่ทันที่ลูกชายจะเอ่ยจบ คนเป็นพ่อก็ทรุดตัวลงกับพื้นพร้อมกับกอดลูกชายไว้แน่น น้ำตาลูกผู้ชายที่ไม่เคยมีใครได้เห็น ตอนนี้กำลังหลั่งรินเป็นสายธารที่ไม่มีทีท่าว่าจะเหือดแห้ง พ่อขอโทษ ต่อจากนี้ไปเจ้าต้องเข้มแข็งนะ ใบหน้าของเด็กชายที่ตอนนี้เจือไปด้วยสีหน้างุนงง ทำไมถึงพูดเช่นนี้ ตอนนี้ข้าศึกเข้าประชิดเมืองแล้ว สาวัตถีของเราน่าจะแตก ลูกหนีไปกับทหารเถิด พ่อคงจะไม่รอด เมื่อเด็กชายได้ฟังดังนั้น ใบหน้าที่เคยสดใสกลับซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะเอ่ย พ่อ หนีไปกับลูกเถิด ไม่ได้หรอกถ้าเมืองขาดพ่อไป คงจะไม่สามารถปกป้องใครได้เลยแม้แต่เจ้า ไปเถิด มือใหญ่อันสั่นเทาลูบเคล้าไปที่ใบหน้าเด็กชาย พ่อรักเจ้านะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าจงมีชีวิตอยู่ต่อไป ทหาร เจ้าพาลูกชายของข้าหนีออกจากวังไป ดวงตาที่ตอนนี้แดงก่ำจ้องมองไปยังลูกชายที่บัดนี้ถูกพาตัวออกไปจากปราสาทแห่งนี้อย่างช้าๆ เสียงตะโกนปนกับเสียงร้องไห้ยังคงอื้ออึงในโสตประสาทของพระองค์ ก่อนจะค่อยๆเงียบลงไป เช้าวันต่อมา ยามเมื่อแสงสีทองสาดส่องกระทบชุดเกราะสีเงินวาววับ ร่างกำยำกระชับดาบแน่น พร้อมก้าวเท้าเดินตรงไปที่เหล่ากองทัพทหาร ท่านอำมาตย์เตรียมตัวเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ดีมาก เราไปกันเถิด ทหารทั้งหลาย ถึงแม้นสาวิถีนั้นจะด้อยกำลังกว่า แต่ข้าขอให้พวกท่านจำคำนี้ไว้ว่า เพื่อปกป้องลูกเมีย เพื่อปกป้องคนที่รัก ขอให้ท่านสู้จนสุดกำลัง ก่อนดาบสีเงินวาววับจะชูขึ้นกระทบแสงแดดวาววับ ก่อนจะตามด้วยเสียงเฮของเหล่าผู้กล้าแห่งเมืองสาวิถี แตรสัญญาณบ่งบอกถึงศึกสงครามกำลังจะเริ่มขึ้น เหล่าทหารสาวิถีที่ประจำจุดปืนใหญ่ระดมยิงลูกกระสุนเข้าโจมตียังฝั่งศัตรูอย่างบ้าคลั่ง เสียงโห่ร้องด้วยความคึกคะนองดังระงมสลับกับเสียงระเบิดที่ดังเป็นระยะ เหล่าทหารพาราณสีวิ่งเข้าใส่อย่างไม่เกรงกลัวความตายที่รออยู่ตรงหน้า แต่แล้วด้วยกำลังที่ช่างแตกต่างกันมากเหลือเกิน ส่งผลให้สาวิถีพ่ายลงอย่างง่ายดาย ประตูเมืองถูกพังจากทหารพาราณสี องค์กษัตริย์ผู้ไม่สามารถปกป้องชาวเมืองได้ ถูกตัดสินโทษให้ตัดหัวเสียบประจานอยู่บริเวณหน้าประตูเมืองแห่งนี้ จากนั้นกษัตริย์เมืองพาราณสีได้ขนทรัพย์สินเงินทองไปจนหมดสิ้น ก่อนแต่งตั้งคนสนิทเป็นผู้ปกครองเมืองต่อไป พร้อมเอาทรัพย์บรรจุใส่โอ่งโลหะฝังไว้ในอุทยาน ณ เมืองพาราณสี ฝ่ายฉัตตกุมาร หลังจากหนีออกมาได้สำเร็จ จึงเดินต่อไปยังเมืองตักกศิลา เข้าเรียนไตรเพทและศิลปศาสตร์สิบแปดประการ จนกระทั่งจบการศึกษา จากนั้นจึงเที่ยวศึกษาไปทุกสำนัก จนถึงปัจจันตคาม ซึ่งมีพระฤาษีห้าร้อยรูป ตั้งอาสมอยู่ พระโอรสมีความคิดอยากจะศึกษาหาความรู้ จึงตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษี ด้วยความสามารถของพระองค์ เมื่อบวชได้ไม่นาน จึงได้เลื่อนขั้นเป็นอาจารย์ของหมู่คณะ วันหนึ่ง ขณะที่กำลังประชุมอยู่นั้น ฉัตตกุมารได้เอ่ยถาม ทำไมพวกท่านยังอยู่ในป่าอีกล่ะ ไม่ชอบอยู่ที่เจริญหรือ หนึ่งในคณะเอ่ยขึ้น ไม่ใช่พวกเราไม่ชอบนะ แต่ไม่กล้าไปเพราะกลัวจะตอบคำถามของเหล่าชาวบ้านไม่ได้ พานจะถูกชาวบ้านติเตียนเอา อดีตพระโอรสพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนเอ่ย ไม่ต้องกลัวหรอก พวกท่านเชื่อข้า สติปัญญาของท่านทั้งหลายนั้นเฉียบขาด ถ้าเกิดอะไรขึ้น ข้านั้นจะช่วยพวกเอง ก่อนที่จะเอ่ยปากอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นพวกท่านออกเดินทางไปกับข้าไหม จากนั้นเหล่าฤาษีต่างพากันออกเดินทางไปยังอาณาจักรต่างๆ จนกระทั่งมาถึงเมืองที่มีชื่อว่าพาราณสี ขณะที่เหล่านักบวชกำลังเดินอยู่นั้น หนึ่งในคณะเอ่ย ท่านฉัตตะ คืนนี้เราจะพักที่ไหนกันดี ไม่ต้องห่วง พวกท่านตามเรามา ก่อนที่ฤาษีกลุ่มนั้นจะเดินตรงไปยังพระราชวังเพื่อขอเข้าพบกษัตริย์ที่ปกครองเมือง พวกท่านมีอะไรหรือถึงเดินทางมาถึงที่นี่ พวกเรานั้นเดินทางเพื่อแสวงบุญ อย่างนั้นหรือ แล้วเหตุใดท่านถึงมีความประสงค์เข้าพบข้าเช่นนี้ พอดีพวกเราอยากมีเรื่องที่จะรบกวนท่าน เนื่องจากพวกเรายังไม่มีที่พัก เลยอยากจะรบกวนพระองค์เสียหน่อย พวกเราจะขอพักที่อุทยานของท่านได้ไหม ได้สิ จากนั้นพระราชาทรงสั่งให้ทหารประจำพระองค์พาคณะฤาษีไปยังอุทยานทันที เช้าวันต่อมาขณะที่พระราชาประทับอยู่ริมหน้าต่าง ชั้นบนสุดของปราสาท พระองค์ทรงทอดพระเนตรลงมายังเบื้องล่าง เห็นคณะฤาษีกำลังออกบิณฑบาตอยู่ นักบวชคณะนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ติดสบายเหมือนกับคณะอื่น ความจริง ถ้ามาพักที่อุทยานของข้า ไม่จำเป็นต้องออกเดินบิณฑบาตก็ได้ บริวารของข้าพร้อมจะดูแลทุกอย่าง พฤติกรรมเช่นนี้ช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ผ่านไปไม่นาน พระองค์ทรงเรียกทหารให้ไปแจ้งต่อคณะฤาษีว่า พรุ่งนี้พระองค์นิมนต์ฤาษีทั้งคณะ ฉันภัตตาหารที่พระราชวัง ณ ห้องเสวย ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยอาหารต่างๆ ถูกตั้งเรียงรายอย่างเป็นระเบียบสวยงาม แต่ก่อนที่คณะนักบวชจะเอื้อนเอ่ย พระราชาก็เอ่ยแทรกก่อน พวกท่านมากันแล้ว เชิญท่านนั่งลงบนอาสนะที่กระหม่อมจัดไว้ได้เลย หลังจากที่คณะฤาษีฉันอาหารเรียบร้อยแล้ว พระราชาทรงถามปัญหาต่างๆกับคณะนักบวช ด้วยความเฉลียวฉลาดของฉัตตกุมาร จึงเป็นที่พอใจต่อกษัตริย์เมืองพาราณสีอย่างมาก จนถึงกับเอ่ยปาก ขอให้พักต่อ ณ อุทยานต่อเถิด ในคืนหนึ่งหลังจากทุกคนเข้านอนเรียบร้อยแล้ว ฤาษีที่มีนามว่าฉัตตกุมารได้เดินเข้าไปยังกลางอุทยาน ก่อนจะพึมพำคาถาบทสั้นๆซ้ำไปมา ก่อนจะมีแสงสีขาวปรากฏบริเวณรอบๆร่างสูงใหญ่ของฤาษีผู้นั้น แสงสีขาวขยายวงกว้าง ค่อยๆกลืนกินอาณาเขตเข้าไปยังพื้นดินใต้พิภพด้านล่าง เมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง ชายที่ยืนหลับตาพริ้มค่อยลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ อยู่นี่เอง ตามหามาตั้งนาน ท่านพ่อ ผมหาสมบัติที่คนพวกนั้นขโมยมาได้แล้วนะ เช้าวันต่อมา ฉัตตกุมารเดินตรงไปยังคณะฤาษี ก่อนเล่าเรื่องราวของตนให้ทุกคนฟังจนหมดสิ้น ตัวจริงของเรานั่นคือ พระโอรสของพระราชาเมืองสาวิถี กษัตริย์เมืองพาราณสีบุกเข้ายึดเมืองจนแตกพ่าย และขนทรัพย์สินทั้งหมดมาที่นี่ เรารู้หมดว่าจริงๆแล้ว ทรัพย์ทั้งหมดถูกฝังอยู่ใต้ดินอุทยานแห่งนี้ ขออภัยด้วยที่ข้านั้นไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังตั้งแต่แรก ไม่เป็นอะไรหรอก ทุกคนนั้นก็มีเรื่องที่ไม่อยากบอกให้ใครรู้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นท่านจะขุดเอาสมบัติกลับไปเลยไหม พระโอรสพยักหน้า งั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยกันเย็บกระสอบ แล้วคืนนี้ค่อยขุดออกมาให้หมดดีไหม จากนั้นคณะฤาษีต่างพากันทำตามแผนจนกระทั่งสำเร็จ จากนั้นทั้งหมดจึงเดินทางออกจากพาราณสี ตรงไปยังเมืองสาวิถี แล้วจับข้าหลวงขังคุกใต้ดิน จากนั้นทำนุบำรุงเมืองจนกระทั่งกลับมาสวยงามเหมือนเดิมอีกครั้ง จากนั้นพระโอรสขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพ่อของตนต่อไป ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อน พระราชาพะยะค่ะ อะไรกัน ทำไมถึงโวยวายมาเช่นนี้ คณะฤาษีหายไปพะยะค่ะ เจ้าหาดีหรือยัง ดีแล้วพะยะค่ะ ไม่ได้มีแค่หม่อมฉันเท่านั้นที่หา ข้าทาสบริวารของพระองค์นั้นช่วยหาด้วย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คงจะติดธุระ เดี๋ยวอาจจะกลับมาก็ได้ จากนั้นพระเจ้าเมืองพาราณสียังคงปกครองเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่งมีข้าหลวงที่พระองค์ส่งไปปกครองซมซานกลับมา พระองค์ช่วยกระหม่อมด้วย เจ้าเป็นใครกัน ทำไมเนื้อตัวสกปรกเช่นนี้ กระหม่อมเองจำไม่ได้หรือ คนที่พระองค์ส่งให้ไปดูแลเมืองสาวิถี พระราชาพิจารณาอยู่ชั่วครู่ ข้าจำได้แล้ว ทำไมสภาพเป็นเช่นนี้ล่ะ มีฤาษีกลุ่มหนึ่งเข้าไปยึดเมืองพะยะค่ะ ฤาษีหรือ ขณะนั้นกษัตริย์เมืองพาราณสีทรงเอะใจอะไรขึ้นมาสักอย่าง จึงสั่งให้ทหารเข้าไปขุดสมบัติที่พระองค์ฝังไว้อยู่ใต้ดิน ไม่เจอพะยะค่ะ ในโอ่งที่พระองค์ฝังไว้มีแต่หญ้าแห้ง หลังจากนั้นเป็นต้นมา พระเจ้าเมืองพาราณสีทรงซึมเศร้า ไม่เป็นอันกินอันนอน ปล่อยตัว ไม่ทำการทำงาน วันหนึ่งขณะที่พระราชาเมืองพาราณสีกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ ท่านอำมาตย์ ข้าจะทำอย่างไรดี เรื่องไหนหรือกระหม่อม ก็เรื่องเมืองสาวิถีไง พระองค์ เรื่องนี้ก็ผ่านไปหลายวันแล้วนะพะยะค่ะ จะเก็บไปคิดทำไมหรือ ก็ข้าให้ที่พัก เลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ทำไมนะถึงทำเช่นนี้ ขโมยทรัพย์ที่ข้าฝังไว้ไป พระองค์ ก็ท่านไปตีเมืองพ่อเขา แล้วก็ขนทรัพย์สมบัติทั้งหมดมา แล้วนี่เขาขุดไป ก็เหมือนเอาทรัพย์ที่ท่านเอามาคืนลูกเขาไป แต่ลูกของพระเจ้าสาวิถีอยู่ในสถานะนักบวชนะ ทำแบบนี้มันเป็นคนพาลชัดๆ พระองค์สบายใจขึ้นหรือยัง ถ้าอย่างนั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถิด ทุกอย่างนั้นไม่มีอะไรยั่งยืน ครั้นพระราชาเมืองพาราณสีทรงตรัสติเตียน ฉัตตฤๅษีแล้ว จึงกลับมาเป็นเช่นเดิมคือผู้หมดความเศร้าโศก เพราะคาถาของพระโพธิสัตว์นั้น ทรงครองราชสมบัติโดยธรรม พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า พรหาฉัตตฤๅษีในครั้งนั้น ได้เป็นภิกษุโกหกในบัดนี้ ส่วนอำมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้น ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลาย ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดกห้าร้อยชาติ ในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ